สวัสดีครับ แฟนคลับแท็กซี่สุวรรณภูมิ แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลง น้องแอ้มชลธิชา สุขูสุคนพี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า เมื่อคืนเนี่ยผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดอัน ทางช่องผีสิงสองฝั่งเนี่ย โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องจะแม่นพี่น้องทางศรีสะเกษเพิ่นมาให้กำลังใจน้องแอ้มหลาย <laughs> หลายคักพี่น้องเบิ่งโอ้ยอ่อนซ้อน เพิ่นมานั่งอันเพิ่นมาปูสาดเบิ่งว่าเพิ่นเบิ่งหมอลำเนาะ <laughs> ปูสาดปูเสื่อว่าเบิ่งหมอลำเนาะผู้เต้นก็เต้นผู้เต้นหน้าฮ้านก็เต้นนะแต่ว่าเขาเจ้าเต้นม่วนเต้นนี่เนาะพี่น้อง โอ้บ่คิดว่าอั่นพี่น้องทางศรีสะเกษเพิ่นสิมาให้กำลังใจน้องแอ้มหลายปานนี้ แต่ว่าก็หลายทุเทื่อแล้วว่าไปงานอัน <coughs> งานอีหยังเนาะที่ผมไปอยู่วัดไผ่บึงนั่นโอ้ยนั่นก็หลาย <coughs> พี่น้องทางศรีสะเกษเพิ่นมาให้กำลังใจน้องแอ้มหลายครับ แฟนแฟนคลับ แฟนเพลงน้องแอ้มนี่หลายเด้ทั้งศรีสะเกษ เพราะว่าอั่น น้องแอ้มไปไปเล่นศรีสะเกษนี่ โอ้หลายเทื่อแหละพี่น้อง สี่ห้าเทื่อแหละเด้ สี่ห้าเทื่อแล้ว ปีนี้ปีนี้สองเทื่อนะปีที่แล้วน่าจะสามเทื่อพู้นเด้ ไปศรีสะเกษนะสามเทื่อนะถ้าจำบ่ผิดน่าจะสามเทื่อนะ หลายหลายพี่น้องแฟนแฟนคลับแฟนเพลงของแอมหลายทั้งศรีสะเกษเมื่อคืนนี่โอ้ยเบิ่งแล้วมันซ่อน <laughs> เขาเจ้านั่งอันผู้นั่งก็นั่งอัน โอ้ยเป็นระเบียบเรียบร้อยดีคักแต่ว่าคนหลายผู้เต้นก็เต้นเต้นม่วนนะบ่แม่นเต้นอันนี้นะเขาเจ้าเต้นม่วน น้องแอมก็เล่นได้สุดยอดเมื่อคืนนี้โอ้ดนตรีก็เล่นได้สุดยอด ซาเบิ่งอยู่ในอั่นไลฟ์สดเนาะโอ้เป็นตาออนซอนคักพี่น้อง ม่วนกุ๊บขนาดบ่ได้ไปนำก็ยังม่วน <laughs> เพิ่นเห็นเพิ่นประกาศน้องแอมประกาศว่าวันที่ สิบหก มีนาเพิ่นสิได้กลับไปบ้านหนองคูอีกพี่น้อง บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมือง ศรีสะเกษนะเห็นเพิ่นประกาศนะ วันที่ สิบหก มีนาเดือนหน้าโอ้ยเดือนบ่แม่นเดือนหน้าแหม เดือนนี้เดือนมกราเนาะเดือนหน้ามันเป็นเดือนกุมภา เออเดือนเดือนฮื้อ <laughs> เดือนมีนา <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิได้กลับไปคอนเสิร์ตอีก วันที่ สิบหก มีนา พี่น้องทั้งศรีสะเกษให้การต้อนรับดีข้างนอกพี่น้องเนาะโอ้ยอ่อนซ้อนเมื่อคืนนี่ ขนาด ว่าไปเล่นบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเนาะว่าแม่นอั่นเขาเจ้าสิอั่น อดหลับอดนอนเบิ่งเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนาะเมื่อคืนเขาเจ้าก็พี่น้องก็มาให้กำลังใจน้องแอมหลายคัก อ่อนซ้อนนำอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอีหลี อบอุ่นขนาดพี่น้อง พี่น้องสังศรีสะเกษ แต่ว่าน่าสิมีงานอีกอยู่เด้บ่แม่นแต่เดือนกุมภาเห็นว่าอั่นอิหยัง อันได้ยินว่าทั้งทั้งหยังทั้งภูสิงห์บ่เขาเจ้าว่าอันสิมีเจ้าภาพเจ้าหยังเพิ่นแว่วๆมาว่าอั่นสิมีเจ้าภาพไปจ้างน้องแอ้มมางานได้ยินข่าวซื่อพี่น้องแต่ว่าบ่แน่ใจ <laughs> มื้อนี้ก็น้องแอ้มเพิ่นไปต่อไปงานต่อที่หนองคายเนาะอยู่โรงแรมอยู่มันอ่านยากที่โรงแรมอันนี้ก็โรงแรมอิหยังก็เลโรเยนรอเยนนาคาราอีหยังนี่แหละพี่น้องหรือว่าโอ้ยจะเป็นข่อยอ่านยากโรงแรมนี่โรเยนรอเยนนาคาราอีหยังนี่แหละหรือรอเยนนากาศอีหยังนี่แหละมันเพราะว่าตัวหนังสือมันน้อยเนาะน่าจะเป็นรอเยนนาคารานั่นแหละเพิ่นไปงานมื้อนี้เล่นบ่ดึกพี่น้องเล่นหกโมงขึ้นเวทีหกโมงแลงฮอดทุ่มหนึ่งบ่เล่นบ่โดนมื้อนี้บ่คือเมื่อคืนเมื่อคืนนี่โอ้เล่นดึกจนเที่ยงคืนกว่าข้อยก็อดหลับอดนอนเบิ่งจนจบ <laughs> มื้อนี้บ่บ่บ่อั่นบ่ดึกเล่นมื้อนี้หกโมงฮอดทุ่มหนึ่งก็เบิ่งทางไลฟ์สดก็น่าจะเป็นช่องพี่สิงห์สองฝั่งคือเก่าพี่น้องติดตามได้คือเก่าเพิ่นสิไลฟ์สดคือเก่านั่นน่ะเห็นเพิ่นส่งข่าวมาทางอั่นเพจเพิ่นสิบแปดนาฬิกาผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มก็อย่าลืมอย่าพลาดติดตามได้พี่น้องทางไลฟ์สดข้อยก็สิเบิ่งไลฟ์สดคือเก่านั่นล่ะ <laughs> คันแม่นได้ไปก็คันแม่นได้ไปเบิ่งคอนเสิร์ตก็วันที่สิบหกเลยวันที่สิบหกที่อิหยังก็วัดหนองไทรขาวบ่ราชบุรีพุ่นพี่น้องวันที่สิบหกวันที่สิบหกมกรานี่ล่ะอีก สองสาม มื้อมื้อหวยออกพอดี <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องมาส่งข่าวส่งข่าวคือเก่าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเพราะว่าบ่มีหยังเว้าหลายเพราะว่าบ่ได้ไปนำเพิ่นน่ะนะก็ได้มีแต่เบิ่งตารางเบิ่งตามที่เพิ่นส่งมาให้ก็อย่าลืมติดตามไลฟ์สดมื้อแลงพี่น้องทางช่องพี่สิงห์แฟนเพจคือเก่าสิงห์สองซังสิงห์สองฝั่งแฟนเพจคือเก่าพี่น้องหกโมงแลงฮอดทุ่มหนึ่งโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ